เราจะไปที่ Siam Serpentarium นะคะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์งูจ้ะ
ของปลอมมันน่ากลัว คือทางเพียวริก้าเขาฝากมาเตือนคุณผู้ชมเลยว่าตอนนี้มันมีของปลอมระบาดนะคะ ซึ่ง
ตืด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 
ก็คือเขาเรียกว่ามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวา อยากได้อะ
อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตายแล้วเราเหมือนเพิ่งไปเที่ยวกันมาไหมเราก็ไปอีกได้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวกันแบบว่า one day trip บ้าง คือแบบไปเช้าเย็นกลับคืออย่าเรียกว่า one day เลยไปเที่ยวอยู่ที่เดียวอะนึกออกไหมอุ๊ย อยู่กับผัวน้อยสแนลเออ แล้วผัวน้อยคือปากซีดอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าทำไมถึงปากซีดรู้ไหมเพราะวันนี้เราจะไปที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วก็เสียวด้วยเออคือที่ไหนรู้ไหม นั่นเอง ทำไมอ่ะ ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่นะคะ เราจะไปที่ Siam Serpentarium นะคะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์งูจ้ะ ซึ่งฉันพูดตรงๆนะว่างูกับฉันอ่ะนะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าสัมพันธวงศ์กันนึกออกมา
ไม่ใช่
เพราะว่าเราแบบเห็นงูแล้วก็อยากจับแล้วก็อยาก
ไม่เกี่ยวอะไร
อยากจกอยากบีบบีบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออ วันนี้ลองไปแบบว่าสถานที่เที่ยวแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราพูดตรงเลยว่าสถานที่เที่ยวแบบแซวสะสัตว์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นทางฉันอ่ะอ่ะโอเคไปเดี๋ยวขอเดินทางก่อนนะคะ จริงๆก็เที่ยวได้เลยนี่เที่ยวได้เลย จับได้เลยจบกลับบ้านได้เลยอ่ะงงมา เด็กๆเยอะด้วยนะ เป็นหมูโครงกระดูกงูอ๋อนี่เขาจะทำรายงานใช่ไหมก็ถึงเข้ากระดูกงูกันอยู่ตรงนี้สมัยเด็กๆเคยมาเข้ากระดูกงูตกใจหมดด้วยไม่เห็นเนาะ
งูปลอมหรือปะ
แต่มันก็ไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ป่ะ แล้ววันนี้อันนั้นเปิดไหมคะคาเฟ่งู
เฮ้ยนี่ทำ research มาก่อน
อ่ะก็แน่นอนอยากมาชอบ
ชอบอะไร
ชอบงู
นั่นไงด้านหลัง อันนี้คือถ้าถ่าย vlog หรือถ่ายวิดีโอจะต้องลงทะเบียนด้วยนะครับ
นี่ตั๋วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน Siam Serpentarium นะคะ มีกิจกรรมเยอะมาก แต่ว่าไม่รู้ก็ไม่เคยมานึกออกไหมล่ะ แต่วันนี้ก็คือมีสปอนเซอร์ด้วยเพียวริก้านั่นเองค่ะ เออซึ่ง
เดี๋ยวขึ้นโลโก้พิลิก้าตรงนี้อ่ะบอก
ไม่ไม่ไม่ขึ้นตรงนี้ ทับหน้าไปเลยค่ะ
อ่ะปึ้ง
อุ๊ย เป็นอย่างนี้ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาในธีมของของปลอมมันน่ากลัว แต่ถ้าเจอของจริงคือรูปเล่นเลย
ไอ้ซ่า
เดี๋ยววันนี้รูปเล่น โอเค ของปลอมมันน่ากลัวยังไงนู่นนี่นั่น เดี๋ยวติดตามชม เดี๋ยวเขากำลังเรียกแล้วเนี่ย
เขาเรียกแล้ว
แล้วเด็กๆเยอะมากพ่อแม่ก็พาเด็กๆมาได้เนอะแต่ว่าถ้ามีเด็กอยู่อะไรเงี้ย
น้องเด็กนะ อืม
มุกจับงูอมงูอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบเว้นเนาะ เออ
อะไร
โบอางูยักษ์อะ
ว่าวงูจ้ะ
ว่างูเลยเหรอ
ไง
วูบวูบวูบเลยเหรอ น่ากลัว
ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวผมจะหาทางช่วยทุกคนออกมาเอง
ตรงนี้เขามีเพลงด้วยจ้ะ อ่ะอ่ะโออ่ะ
ไม่ใช่
โอ้โอ้ออดออดอะไรนะ นิ้วเขาไปไหนไปถึงแบบ
นำไปไกลแล้วน่ะ
อุ้ย
ขาวัว
หัวใจ ติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
ต่ายอรไทยก็อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่
เพลงต่ายอรไทยเพลงอะไรรู้ป่ะเหอะ
เพลงอะไร
ต่ายอรไทยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
อันนี้ก็เป็นดาราเหมือนกัน
คือ
กวางกมลชนกฉันไม่เข้าใจ
<laughs>
เขาเรียกงูห่ำกระดิกเว้ยนึกออกปะ
ไม่ใช่หางกระดิ่ง
ไม่ใช่กระดิกติ๊ก อย่างเงี้ย
ไม่ใช่
แหนพอเห็นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาจับใหญ่เลยนะทุจริตข้อสอบ
ทำไมอ่ะ
กะลอกเลยเนี่ย
ไม่ใช่เกล็ดแบบสันอันนี้เกล็ดแบบอะไรแบบตุ่ม
ใส่น้ำได้รู้บ้านเนี้ย
ทำไม
ตุ่ม
อะไร
กลัวงูปลอมอ่ะของปลอมมันน่ากลัวเข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วนะ
<chuckles> เออ
โดนรัดไง
ไม่ใช่
โอ้ยอยากมาเล่นอันนี้อ่ะเอามือยัดเข้าไปแล้วมันจะเหมือนงูรัด
อ๋อ งดรัดชั่วคราว ไปดูอวัยวะเพศของงูเห่า
จริงเหรอ
แต่เวลาใช้งานนะจะเลือกใช้เพียงแค่ข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นนะครับ
แล้วแต่ว่าตัวเมียมาฝั่งไหนถูกปะแต่ถ้าเป็นคนก็คืออะไร
ใช่ <chuckles>
ตะแคงเอา
ไม่ใช่
เนี่ยไม่อยากมาเล่นอะไรแบบนี้เลยอ่ะเด็กก็เยอะนึกออกมาถึงอยู่ไกลๆไงอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
โซนงูจริงแล้ว
งูจริงแล้วเหรอ
เออ
เฉยๆของปลอมมันน่ากลัว
ไม่ใช่ทำไมอ่ะ
ของจริงไม่น่ากลัวอันนี้ก็จะเป็นพวกตู้ที่เป็นงูถูกไหมตัวนี้เป็นแบบงูสีเขียวเขียวมีนอด้วยอันนี้
<laughs>
Rhino Rat Snake นะคะอันเนี้ยไม่ใช่งูเขียวงูเขียวหาไม่
ไม่ใช่ งู
ไม่งูเขียวหาไม่นะเจ้าเฉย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 ของจริง
ทำไม <chuckles>
งูเขียวพระอินทร์นู่นอยู่นู่น
อุ้ยจ้องมาด้วยอ่ะดูดิ
นี่เขาบอกว่างูตัวนี้สามารถเลื้อยพุ่งตัวแล้วก็ร่อนตัวได้
ไม่ใช่
นี่มาอย่างนี้อะไรไหม
ตื้อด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 ื้อตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้องูลายสอเฮ้ยตัวมันเป็นเมือกเมือกเนี่ย
นี่ไง งูเขียวบอลเป็นงูพิษอ่อน มองอ่อนไงพิษอ่อน่
ไม่ใช
งูต้องไฟมึงทำไมกับกูเออมึงมาเลยมึงมาเลยเออเอาดิทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมต้องไฟด้วยอ่ะ
<laughs>
ไฟทำไมเรื่องความรู้อะไรต่างๆมากันเอาเองเนาะ
<chuckles> เฮ้ยเขามีจัดแสดงงูเยอะอยู่นะ
เอองูป้องทองไงที่วันนั้นดูคลิปที่มันตกใส่เรือไม่มีเพราะก็คือตัวนั้นแหละที่ไปตกอ่ะ
ไม่ใช่
ก็เลยไม่มีในนี้
อุ้ย
อุ้ยบ้าตกใจหมด
ตัวใหญ่มากอ่ะ
แล้วดูมันจ้องแบบไม่ไหวแล้วอ่ะอุ้ยไม่กลัวงูจริงลืมไปมันจะฝืนธรรมชาติได้ไงเนาะโอ้
เออ <laughs>
อุ้ยกลัวว่ะ Japanese Rat Snake เป็นงูไม่มีพิษนุ่นอยู่ตรงนู้น
นี่คืออะไร นี่คือไม่มีพิษนะแต่ลักษณะยังไงก็แบบ
แต่ เป็นเราเราก็วิ่งอ่ะ
มันหยุ่ยอะเออ
งูทางมะพร้าวคนแก่เขาชอบไปกวาดบ้านด้วยกวาดน้ำ
น้ำไม่กวาดทางมะพร้าว
งูแบบ งูเห่าทองพ่นพิษเป็นงูพิษที่สามารถพ่นพิษได้ แล้วก็กำลังจะพ่นใส่ตาคุณตอนนี้ อุ้ยอันนี้เหมือนอันนี้เลยอะแม็กเฟอร์รี่โอริโออะไรพวกเนี้ยนึกออกไหมเหมือนแม็กโอริโออะตัวนี้ก็คืองูเห่าพ่นพิษสยามอยู่แบบอ่อนนุชอะไรอย่างเงี้ยไม่พ่นนะเพราะว่าพ่นพิษสยามพอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อุ้ยตัวเฮ้ยใหญ่มาก
ใหญ่มาก
คิงคอบบ้า
งูจงอางไง
ตรงนี้นะแล้วขดมาอยู่นะหางอยู่นี่
ใหญ่นะแต่ดูในกล้องเหมือนไม่ใหญ่นะแต่ใหญ่นะมึงเอาดีๆ
ปลาไหลอะ
เออเหมือนปลาไหล
อุ้ยมันเลื้อยแล้วมันเลื้อยแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยหนึ่งฝั่งนี้มีสีสวยคือ
งูมิวเป็นงูไม่มีพิษ
แล้วถามว่าเห็นแบบนี้เราแบบวิ่งไหม
สีสีแบบนี้เนาะ
อืมอนาคอนด้าฝั่งนู้นคือไม่มีกระจกนะที่นอนชม
มี นี่ดูดิเหมือน National Geographic เลยแม่ขนลุกมาขนลุกมาคือถ้าเจอในแบบแหล่งน้ำอะไรเงี้ยก็คือช็อกตายก่อนนะอุ้ยทำไมมันชูคอขนาดนั้นน่ะไหนเอาแขนเทียบดินุ่นเอาแขนเทียบดิ โอ้โหเดบเลอร์เหรอ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
นุ่นดูดีๆอันนี้คืองูเหลือมทองนะคะแต่ถ้างูเหลี่ยมทองก็คือพระ
ไม่
เอาไปเหลี่ยมทองเต้าซ้อภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยเออเป็น feel แบบเนี้ยอันนี้น้องน้องเออพอได้หน่อยน้องๆเล็กๆจะจอยเกือบวา
อะไร
และ
ไม่ใช่
สแบกสแบกมันร้องไม่เป็นนะ มันร้องยากนะอุ้ยสวยอะตัวเนี้ยเวลามันโดนแสงมันจะเป็น holographic เออมันจะเป็นเหมือนเป็นแบบ
เรียบเรียว อ๋อ
oil slick อะนี่งูงวงช้างไงฮะเวลาน้ำท่วมเขาจะมาแต่ว่ามันไม่มีพิษไม่มีอะไรอะไปดูโชว์กันก่อนโชว์งูค่ะไป
นู่น เหรอ
ฉันบอกเลยนะถ้าฉันไม่ได้เป็น beauty blogger อะเป็นหมองู
ไม่ใช
ทำไม
่
checklist มาเลยจับงูด้วยมือเปล่าก็จับมาแล้วรีดพิษงูกูก็ทำแล้วเมื่อกี้อะไรเอาปากจับงูเห็นไหมล่ะแต่ว่าไม่ใช่งูแบบนี้เป็น
อื ม
อุ๊ยอันนี้เป็นพวกของที่ระลึกนะ ของปลอมมาดิ
มันน่ากลัว
จูบงูไงพี่เก่งปะ
อันนี้น่ารัก
เนี่ยซื้อมาให้หยิดเล่นมาสะบัดเหมือนสะบัดงูจริงๆอ่ะ
ถ้ามันสะบัดจริงต้องตัวเล็ก
ไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวแบบหน้าฝนหน้าอะไรงูเลื้อยเข้าบ้านหยินเข้าไปกัดเล่นเลยเอาแบบที่เป็นตาแบบนี้นะไม่ไม่เอาแบบเป็นตาเป็กนะ
อืม เอาตาแบบติดอะดีกว่า
เอออันนี้นะ นี่สมกับเป็น gift shop จริงๆมี gift shop จริงๆอ่ะมีแบบนี้ไหม
อะไร
พวกแบบมังกรไหม Dragon Blood Scar Gel อ้าว
ทำไม เฮ้
อุ้ยเล่นมาทั้งแบบจะจบแล้วเนี่ยเพิ่งจะมา
ย
tie-in เอาพูดตรงเราหาช่วง
อืม
tie-in อ่ะไม่ไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็น route ไงเราต้องเดินตามอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวในคาเฟ่เดี๋ยวเราเจอกันเพราะว่าธีมวันนี้คือของปลอมมันน่ากลัวอุ้ยกลัวกลัวกลัว
อืม อืม คืออะไร
งูเอาไปใส่งู
ใช่
ใส่ถุงไหมคะ ใส่ค่ะ แต่ว่าเป็นถุงอันนี้เนาะ feel นี้
ได้ค่ะซื้อได้ค่ะถูกมาก
นะปลอดภัยนะคุณพี่
เนื้อกล่องอะ
บางทีเราเอาปากจับงูนี่เรามีถุงแล้วแบบอย่างงี้พี่ก็ถามว่าสะดวกจ่ายเป็นบัตรเครดิตหรือว่าสดนี่บอกไม่สดใส่ถุงแล้ว
งง ขอบคุณครับ
พี่มีลูกค้าแล้วเรื่องทะลึ่งแบบนี้ไหมแบบอู้ใส่งูเห็นไหมคนคนแบบฉันนะมันไม่ได้มีน้อยนะอย่ามาหาว่ากันขอบคุณค่
มีเยอะค่ะ
อ๋อขอบคุณครับทำอะไรเอ่ย
ะ
พักไงเราก็จะ tie-in ด้วยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีช่วงให้ทำเลย ซึ่งอ่ะเราก็เกริ่นกันไปแล้วว่าของปลอมมันน่ากลัวคุณผู้ชม เพราะว่าอะไรเพียวริก้า เธอรู้จักเพียวริก้ากันอยู่แล้ว แล้วด้วยความที่มันมีความโด่งดังมาก ฉะนั้นมีของปลอมมาดิต้องระวังกันเลยนะคะอ่ะแต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักนะคะ เล่าให้ฟังได้ค่ะเพียวริก้า Dragon Blood Scar Gel นะคะ เจลลดเลือนรอยสิว Dragon Blood ตัวนี้ช่วยสมานแผลสิว ลดรอยดำรอยแดง ทาได้ทันทีหลังกดสิวบีบสิว หรือทำเลเซอร์ แล้วเขาบอกว่าตัวนี้รอยสิวอะไรต่างๆอ่ะจะดูดีขึ้นภายในสอง week ด้วยนะคะอ่ะจริงๆอ่ะนุ่นอ่ะควรจะเอาไปทาเหอะ เพราะว่านุ่นอ่ะติดกดสิวมาก
เอามา
ไปติดจากใครไปติดจากอีเจเกตเลยสินำเข้าสู่วงการการกดสิวเธอก็ต้องทาเลยแล้วกดปุ๊บใช่ไหมพอเป็นแผลปุ๊บทาได้เลยตัวนี้นะคะอ่ะ Dragon Blood อย่าพึ่งสิขายของก่อน ซึ่งสารสกัดจาก Dragon Blood อ่ะเขาก็มีคุณสมบัติในการที่แบบสมานผิว สมานแผล แล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำด้วยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะเขายังมี Herba Nano Action Technology นะคะ ตัวนี้ก็จะมีการแบบว่าทำให้โมเลกุลของสารเนี่ยสามารถซึมลงลึกได้มากขึ้น เป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆนะคะ ก็จะเหมือนเหมือนงูเลื้อยเข้าไปแบบนี้
ไม่ใช่
แล้วก็มี Proactive Synergistic Process นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการผสานประสิทธิภาพของพวกสารต่างๆนะคะ ที่แบบว่าจะทำงานได้ดีมากขึ้นถึง สอง เท่าเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า acne scar เนี่ย fade in two weeks นะคะ ก็พูดภาษาอังกฤษทำไม รอยแผลเป็นจากสิวต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะ ภายใน สอง week แล้วคือตัวเนี้ยเธอเคยเห็นแล้ว แล้วก็เคยเห็นเป็น favorite ของหลายๆคนแล้วด้วย แล้วใครที่เคยดูคลิปฉัน เธอก็อาจจะได้เห็นว่าเออมันมีรุ่นทั้งเป็นรุ่นนี้ แล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งด้วยนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็ไปตามดูได้ รู้สึกจะถ่ายกับคุณบารักต้าด้วยนะเพียวริก้าเนี่ย ก็เลยวันนี้ก็เลยพาออกมาแบบเที่ยวเล่นไง เพราะว่าจะได้รู้ว่าของปลอมมันน่ากลัวขนาดไหนคุณผู้ชม ก็คือเขาเรียกว่ามาแล้วลูกสาวชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวา อยากได้อะอ่ะพอเรารู้แล้วใช่ไหมว่านางเลิศขนาดไหนใช่ปะมาถึง part ของความเป็นของปลอมแก คือทางเพียวริก้าเขาฝากมาเตือนคุณผู้ชมเลยว่า ตอนนี้มันมีของปลอมระบาดนะคะ ซึ่งน่ากลัวมากนะคะ ฉันก็เลยรับบทนางพิสูจน์ทราบ เออก็เรียกว่านางพิสูจน์ทราบดูว่า เอ้ย ของปลอมกับของจริงอ่ะมันดูยังไง หรือว่ามันมีแบบจุดสังเกตยังไงนิดนึงเนาะ ตรงเนี้ยไม่ได้มีของปลอมนะคะ เพราะว่านี่ก็ปลอมมากแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเอาของจริงให้ดูแล้วก็จะได้ดูว่าจุดสังเกตต่างๆเป็นยังไงนะคะ อ่ะเริ่มจากตัว packaging ด้านนอกเลยนะ หรือว่ากล่องนั่นเองนะคะ ซึ่งเทคนิคการพิมพ์คุณผู้ชมมันก็จะมีแบบพวกตัวอักษรอะไรต่างๆใช่ปะหรือแม้กระทั่งตัวอักษรด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องมีความคมชัดนะคะ หรือแม้กระทั่งภาพประกอบต่างๆ ถ้ามันมีภาพประกอบใดๆสักอันหนึ่งอ่ะที่มันดูเป็นพิกเซลแตกๆ หรือว่าดูไม่ชัดดูเบลอๆดูง
งงๆอะไรอย่างเงี้ยให้คิดไว้เลยนะคะว่าอันนั้นนะมันอาจจะเป็นของปลอมเนี่ยเห็นปะแล้วก็อีกตรงนึงก็คือเธอเห็นเทคนิคการพิมพ์ที่เป็นปั๊มทองไหมที่มันเป็นปั๊มทองอ่ะมันจะเป็นปั๊มแบบสีทองอร่ามเป็นทองเหลืองเลยมันแบบว่า
คำว่า Dragon Blood
ใช่แล้วก็แบบมันจะมีตรงนี้ด้วยเห็นปะ Dragon Blood แล้วก็ตรงนี้ด้วยซึ่งปั๊มทองอันเนี้ยมันก็จะดูเป็นทองทองเลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของปลอมอ่ะมันจะดูเป็นเงินเงินเป็นเงินเงินทองทองจะดูหม่นหม่นจะดูแบบบาไดแบบนั้นให้ดูด้วยตาเปล่าก่อนละกันแต่ถ้าสมมติว่าพี่ไม่ชัวร์ว่ะนู่นนี่แต่หนูซื้อมาแล้วด้านในดิเปิดดูด้านในกันนะคะด้วยความที่ทางเพียวริก้าเขามีข้อมูลต่างๆอ่ะใส่มาให้ด้วยนะคะฉะนั้นอ่ะตัวหลอดก็จะเป็นแบบนี้แต่ข้างในอ่ะเขาจะมีใบแทรกค่ะใบแทรกก็คือ
อืม เออ เออหันอย่างเงี้ย อืม อืม
ซึ่งถ้าเธอเปิดมาแล้วไม่มีใบนี้ก็คือปลอมนะแต่ใบเนี้ยสมมุติปลอมดีมากมีใบนี้
จริงเหรอ
แต่เวลาดูใบนี้ก็คืออะไรคะมันต้องพับแบบเรียบร้อยดูแบบอย่างนี้เห็นปะขอบเขิบอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องคมนะคะแล้วก็เท่ากันมันจะแบบไม่พับแบบยู่ยี่อ่ะคลี่ออกมาก็เหมือนกันค่ะเทคนิคการพิมพ์อะไรต่างๆก็จะให้มันมีความชัดเจนอย่าแบบเบลอๆงงๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ
อ่า อืม เวลาจะดูว่า Puricas ของจริงเป็นยังไงก็คือต้องถามด้วยว่ามีใบไหม
อืม ใบอะไร
ใบแจ้ง
พอพูดมาตั้งนานไม่มีใครจำได้เลยแต่พอพูดว่ามีใบไหมจำได้แล้วต้องไป tie-in ในรถตู้
จำได้ เออ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่เพียวริก้าทำได้แล้วแบบทุกคนรู้ว่ามันเป็นยังไงก็คือตัว formula ข้างในถูกปะเพียวริก้าเนี่ยก็จะเป็นเจลอ่ะเขาก็จะมีสีเหลืองๆส้มๆแบบนี้แล้วไม่ได้เป็นเจลไหลทะลุมันต้องเป็นเจลที่ไม่ได้ไหลแล้วก็ไม่ได้แบบเหลวมาก
มันไม่ไหลจริงด้วยอ่ะ
เออแล้วก็เวลาเกลี่ยก็คือมันก็ไม่มีสีหรอกเวลาเกลี่ยเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะแต่ประเด็นคือกลิ่นกลิ่นของเพียวริก้า Dragon Blood Scar Gel ที่แท้จริงเนี่ย กลิ่นเนี่ยเขาจะมีความเป็นสมุนไพรสมุนไพรยายาหน่อยสำหรับฉันน่ะฉันก็รู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นยามากอันนี้ก็พูดตรงๆเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่กลิ่นที่เป็นแบบหอมอะนึกออกปะไม่ใช่แบบ floral fruity อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคุณผู้ชมซื้อมาแล้วดมแล้วแบบเป็นกลิ่นหอมดอกไม้ผลไม้ดู
อืม อืม
floral fruity top note base note middle note ไม่ใช่แล้วนะคะเพราะว่าอันเนี้ยจะต้องเป็นกลิ่นค่อนข้างเป็นสมุนไพรเลยนะคะแต่เอาจริงใครที่เคยใช้เพียวริก้าพอดมปุ๊บเธอรู้เลยเว้ยว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะคะ
<chuckles> อืม แล้วมีวิธีไหนอีกไหมที่จะยืนยันว่าเป็นเพียวริก้าของแท้
มีแต่ว่าขอไปในคาเฟ่ได้ไหมไม่ถ้าจะนั่ง tie-in ตรงนี้หลังบ้านก็ทำได้มาพิพิธภัณฑ์งูทำไมนะคะเดี๋ยวขอเข้าไปดูคาเฟ่งูก่อนอลังการขนาดไหนนึกออกไหมเพราะว่าเมื่อกี้เขาก็ไปเล่นกันดูตื่นเต้นตกใจอยู่เดี๋ยวไปเจอกันข้างในคาเฟ่ค่ะ เออคาเฟ่งูนะคะนู่นแป๊บนึงดิมันอ่านว่าอะไรนาคา snake สนาคาไปถามไปอุ้ยไปดูเค้กก่อน
แมลงลูกงู
อยากกินคัพเค้กงูอ่ะเออเออเอาเลยอันนี้คือไอตัวตัวงูเหลือมข้างในเนาะ
เค้ก คาเฟ่อ่านว่าอะไรวะสนาคาหรือว่านา
สนากานาคา สนาก้า ผิดหมด
<laughs> นุ่นจะกินคาโบนาร่า
กะเพรางูเอากะเพรางู
ไม่มีสปาเกตตี้คาโบนาร่างูครับ
ไม่มี อ่า เดี๋ยวเราจะสามารถเข้าไปดูแบบจับงูได้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอรอบสองเนาะ สิบสี่นาฬิกาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ระหว่างเนี้ยจับไปได้เลย
ห้ามนำงูออกจากพื้นที่
รูดซิปด้วยจ้ะ อันนี้คือเขาเรียกว่ารูดซิป นี่เวลาเราเหลือกันขนาดมาเล่นอ่านป้ายเลยเหรอ อุ้ยของปลอมมันน่ากลัว
อย่าไม่ใช่
อุ้ยกินงูได้เหรอนุ่น นี่จะกินงูแอบแอบ
ไม่เอา
เฮ้ยเนี่ยเหรอสปาเกตตี้อนาคอนด้า
คาโบนาร่า
เฮ้ยอ่ะระหว่างรอเข้าไปจับงูไปเราเข้าไปจับงูกัน
ไม่ใช่
ไม่เอาเลยเหรอไม่มี intro ไม่มีอะไรเลยเหรอ corn snake
Corn snake
แต่ก็เป็นงูที่มีพิษร้ายแรงแล้วก็จับแล้วก็มันกัดอะไรอย่างเงี้ย
มัน ไม่มีพิษ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอมันเร็วมากมันเกิดขึ้นเร็วมากคุณตำรวจ อุ้ยเหมือนแบบพวกพวงมาลัยดาวเรืองอะเนาะ
ไม่ใช่
โอ้น้องน้อง อ๋องูมันจะเข้าไปกินเต่าไงนุ่น
ให้เขาจับน้องหน่อยเฮ้ยน้องตัวนิ่มมากเลยอ่ะ
แล้วพักน้องก็อ้อมมาทางนี้ปึ๊บปึ๊บ
อ่ะ <laughs> ไม่มีพิษใช่ไหมครับ
มีเขาจะไม่จับทำไมนะพี่เนาะเออ
เฮ้ยเรือเยอะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
งูติดรองพื้นปะวะ
ไม่ใช่
เด็กๆก็กล้าจับงูกันใหญ่เลยตั้งแต่เด็กแต่น้อยเลยคิดซะว่าเหมือนซื้อขนมเปี๊ยะนุ่น
ไม่ใช่น้องชื่ออะไรนะครับ
ถั่วงอก
ถั่วงอก
เป็นไงความรู้สึก
เหมือนจับอะไรนิ่มๆสักอย่าง
นิ่มนะมันนิ่มเนาะไม่ลื่นนะเห็นไหมพอแบบจับงูจริงไม่ได้น่ากลัว
เออ
เพราะอะไรคะคุณผู้ชมขึ้นสโลแกนไปเลย ของปลอมมันน่ากลัวนะคะของจริงดีกว่าเนาะ
โอ๊ย
ใจกล้าจริงๆเลย
อะไร
ของปลอม
ไม่ใช่เมื่อกี้ไปจับงูมาเป็นไงบ้าง
คุ้นเคยมาก
ไม่ใช่
เอาจริง
ใช่แหละ
ก็จะแบบนิ่มๆอ่ะแล้วก็แบบเย็นๆคือหลายหลายคนชอบเห็นว่ามันเป็น
เออ เย็นมัน
texture เงาๆแล้วมันจะลื่นมันจะเปียกๆใช่ปะ
ใช่ ไม่ลื่น
ไม่เหมือนจับขานุ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบขานุ่นมันก็จะตึงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
feeling เหมือนจับงูนั่นแหละอ่ะและนี่คือคัพเค้กนะคะน้องงูเขียวน้องงูเห่าเมอแรงงู ช็อกโกแลตเหรอ อุ้ยงูโชว์ อืม ตูบงูโชว์อุ้ยตรงนี้เขามีเหมือนเป็นแบบสวยๆถ่ายรูปได้ด้วยนุ่นเร็วๆมามาอุ้ยนี่เขาทำเหมือนงูเลยเนาะ
ไม่ใช่ แดดร้อนมากเป็นไรเออ
เป็นเหมือนงู
ไม่ใช่
เพลินๆไงดูมีสีสันสดใสน่ารักดีออก
นี่เป็นของปลอมก็ไม่กลัวแล้วเหรอฮะ
ไม่กลัวจ้ะ
ทำไม
เพราะเราสามารถตรวจสอบได้นะคะว่าของจริงของปลอมยังไงเหมือนกับเพียวริก้าไง packaging รุ่นใหม่นะคะทางเพียวริก้าเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าอืมคนซื้อไปเนี่ยจะได้สบายใจเขามีระบบการสแกน คิว อาร์ code นี่แต่ต้องขูดก่อนนะแต่ก็ไม่ใช่เออไปเที่ยวขูดซื้อไปก่อนแล้วเขาไปขูดเองนึกออกไหมฉันขูดให้ดู
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ตรงเนี้ยเขาจะเป็น
อืม
คิว อาร์ code นะ เห็นใช่ปะ
อ่า
เออ แล้วก็จะขูดปึ๊บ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 นี่แล้วเธอไม่ต้องเอาของฉันไปสแกนแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะสแกนแล้วนะ
อืม
จะสมัครสมาชิกอะไรก็ว่าไป อุ้ยสมัครสมาชิกได้ด้วยเหรอ เออ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะสแกนให้ดูนะคะอ่ะพอเราขูดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นระบบ คิว อาร์ code เนอะเราสามารถสแกนเขาเนี่ยก็จะพาเราไปที่เว็บไซต์หลักของ Puricas ได้เลย คุณผู้ชมสามารถสะสม point นะคะ แล้วก็เอา point เนี่ยไปแลกส่วนลดหรือว่าของแบบพรีเมียมของแถมอะไรต่างๆ มากมายนะคะ จริงๆเว้ยเออนึกออกปะโอเคค่ะ เดี๋ยวจะสแกนให้ดูเนาะจะได้ไม่งงนะคะอ่ะเผื่อที่ตรงนี้ไว้นิดนึงอ่ะโอเค
อืม
สแกนเนาะพอสแกนปุ๊บเห็นป้ามันก็จะขึ้นปุ๊บเรากดเข้าไป เขาก็จะพาเราไปที่ add ไลน์ Puricas นะคะ แล้วก็ก็ add ไปสินู่นนี่นั่นกดปุ๊บ add friends เขาก็จะเด้งมาเลยนะคะ ว่าเป็นแบบว่าตรวจสอบของแท้ อ่า นี่ ผลการสแกนสินค้าสินค้าชิ้นนี้เป็นของแท้ เอ
เฮ้ย
อ แล้วก็ดูเลยนะคะ ปุ่มข้างล่างนะคะ ก็จะมีลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์สะสมแต้มก็กดเข้าไป เธอก็ไปกรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ ก็สามารถเป็นสมาชิกได้แล้วก็สะสม point เนอะแล้วก็แลกรับส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ มากมายนะคะ ก็ใครที่ซื้อ Puricas เป็นประจำอยู่แล้วอย่างฉันกดสะสมไปเลยสิคะแต่สำหรับคุณผู้ชมอ่ะที่บอกว่าอ้าวพี่แล้วหนูเคยซื้อไปแล้วอ่ะพี่แต่ของหนูไม่มี คิว อาร์ code แต่หนูก็มั่นใจนะว่ามันเป็นของแท้อะไรอย่างเงี้ยเธอก็ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเพราะว่าเธอสามารถถ่ายรูปเนาะถ่ายรูป packaging โจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยส่งเข้าไปนะคะใน ไลน์ แอดนะคะของ Puricas เดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงนี้ Puricas เธอส่งเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วทางแอดมินเนี่ยเขาก็จะดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บว่าเอ้ยจริงนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็จะส่ง คิว อาร์ code มาให้เธอสะสมแต้มเหมือนกับที่ฉันทำเมื่อกี้เลย ลูกค้าเก่าเขาก็ยังรัก ลูกค้าใหม่ก็ปลอดภัยมั่นใจ
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าได้ของแท้นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมที่ซื้อ Puricas นะคะ น้อยหนึ่งแนะนำนะคะ ให้ซื้อตามช่องทางนี้ค่ะ โอ้โห เทคนิคพิเศษพันล้านนะดิ ตามช่องทางนี้เลยคุณผู้ชม กลับมา <laughs> เป็นอย่างนั้นสามารถช้อปปิ้ง Puricas ของแท้ได้ตามที่ช่องทางที่น้อยหนึ่งบอกเลยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะช็อปออนไลน์ เธอก็เข้าไปที่ Shopee Official Shop ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ description นะคะ เนี่ยในมือน้อยหนึ่งอ่ะขนาด แปด กรัมนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วถ้าใครแบบชอบอะไรใหญ่ๆนึกออกไหมอยากได้ใหญ่ๆ
<chuckles>
ยี่สิบ กรัม ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะจัดไป
อืม
ชอบจับงู
ไม่ใช่ เป็นไงบ้างวันนี้พามา Siam Serpentarium
สนุก คือเหมือนอารมณ์แบบว่าพ่อแม่พาลูกมาได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือรู้สึกดีกับงูนิดนึงอะนึกออกไหม คือแบบว่าเราก็จะเห็นงูว่าเออเขามีวิถีชีวิตยังไง
<chuckles> อืม
เข้าใจเขามากขึ้นนู่นนี่นั่น แต่ว่าเมื่อกี้เล่นมุกรัว เออแต่ก็มาได้เด็กๆมาคือคนเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ โอเคตรงที่ว่าเขามีเป็นรอบแล้วก็คือมีไกด์นำ
เออ แต่คือเราก็เป็นเด็กหลังห้องนิดนึงก็ไม่เป็นไร รักงูมากขึ้น แต่กูพูดตรงใครกลัวก็คือกลัว ใครกลัวก็กลัวไม่เล่นค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับพามาเที่ยวแบบขำๆแบบหยอกๆโยนๆวันหนึ่งที่หนึ่งแบบเพลินๆอย่างเงี้ยปกติเธอดู vlog น้อยหนึ่งก็คือชั่วโมงนึงเนาะอันนี้คงแบบเบาๆแบบอะไร
ไม่ขำได้สาระด้วยได้รู้ว่าแยกว่าอันไหนของจริงของปลอม
เพราะของปลอมมันทำไม
มันน่ากลัว
อุ้ยนะอุ้ยแต่ว่าไม่กลัวแล้วเพราะอะไร
รู้แล้ว
มี คิว อาร์ code ตรวจสอบได้เอ้า
<chuckles> ทางตัน
ตันถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้อยหนึ่งเมคอัพด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า เพราะนี่อะไรงูหางกระดิ่งแต่นี่อันนี้อะไร
หัวกระดิ่ง อะไร
หางกระดิ่ง
ไม่ใช่
โอ้ยเยี่ยมมากเลยอ่ะอ่ะโอเคไปแล้วค่ะ
บายบาย
ฝากเพียวริก้าด้วยนะคะ ถ้าซื้อทั้งทีก็ต้องซื้อของจริง เพราะว่าของปลอมก็ประสิทธิภาพมันก็ไม่ได้เผลอๆแพ้ด้วยนู่นนี่นั่น ซื้อของจริงแล้วกันกับช่องทางที่น้อยหนึ่งนะคะ แนะนำไป บ๊ายบายค่ะ งงงงงงง
ไม่ใช่
ง
<laughs> อะไร
ตอนเด็กๆแล้วฉันบ้านเป็นบ้านคนจีนเนี่ยแล้วแบบอยู่แถวพันโนกอ่ะแล้วเสร็จแล้วฉันก็เล่นอยู่กลางบ้านเลยแล้วฉันก็แบบว่าอ้ายฉันโดนงูรัด
ตายซะ
งองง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 งูรีบมาเข้าฝันหนู
รอก่อนรอรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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 อะไร โอ๊ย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  โอ้โห